ถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกิน กดดันกันเข้ามาเยอะเหลือเกิน เมื่อไหร่พี่บาสจะรีวิว Bridgestone Turanza T005A ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยรีวิวในส่วนของ Bridgestone Potenza RE 004 แล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นจำนวนมาก หลายคนก็ไปหาเปลี่ยนมาจนได้ วันนี้ครับเรามาดูอีกหนึ่งรุ่นของ Bridgestone นั่นคือ Bridgestone Turanza T005A
BurnByBas
สวัสดีคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ Burn by Bas กับผมบาสเรืองศักดิ์บัวคำครับ เราได้ทำการทดสอบยางชุดนี้ครับกับ Honda HR-V ซึ่งยางเดิมเนี่ยเป็น Yokohama Blue Earth เราไม่ได้อวยนะ แต่เจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนได้รถคันใหม่นะครับ แล้วการทดสอบมันผ่านมาถึง 30,000 กิโลเมตรใช้งานมาทุกฤดูครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ขาดอย่างเดียว ยังไม่ได้ใช้ในฤดูรัก ถ้าเป็นยางชุดอื่นที่เราทดสอบกันเนี่ย พอเวลาขับออกจากร้านมาปุ๊บ เราจะค่อยๆนวด ค่อยๆใช้นะครับ เพื่อให้ยางเนี่ยมันอยู่ตัว แต่กับชุดนี้ออกมาปุ๊บ ฝนตกปั๊บ เราลุยเลยครับ เฮ้ย ยางอะไรวะเนี่ย เพิ่งออกมาแต่ปรากฏว่าพื้นผิวถนนที่เปียกลื่น เส้นฉลองกรุงเข้าโค้ง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาอยู่เฉยครับ เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ขอลองอีกหน่อย ใช้ในความเร็วสูง ลองโค้งบนถนนแห้ง เอาอยู่หมดเลยครับ นี่คือ character ของยางที่เป็นแบบ touring ซึ่งผมไม่เคยเจอมาก่อนทุกคนเคยเข้าใจนะครับว่ายาง touring เนี่ยปกติก็เป็นยางสาย chill นะครับขับไปเรื่อยๆขับไปเที่ยว ขับใช้เดินทางในชีวิตประจำวันปกติทั่วไป แต่ Bridgestone Turanza T05A เนี่ยผมมองว่าเป็นยาง touring ที่มันมีจิตวิญญาณของความสปอร์ตปนเข้ามาทำให้ผมนิยามยางรุ่นนี้ว่าเป็นยางที่กลมกล่อม ละมุน เหมาะทั้งสำหรับสายชิลเหมาะสำหรับสายโหดสายซิ่ง ที่สามารถที่จะใช้รถได้ในชีวิตประจำวันอย่างง่ายดาย นี่คือ character ของมันนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยผมสังเกตครับ คนไทยเนี่ย 60-70% เวลาถามหายางจะบอกว่า ขอนุ่ม ขอเงียบ ขอหนึบ เป็นโจทย์ที่จริงๆแล้วเนี่ยผมยังไม่เคยเชื่อว่าจะมียางรุ่นไหนที่มันตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ทั้งหมด แต่ตอนที่ใช้ Turanza T05A ถามว่าถ้าจากคะแนนเต็ม 100% เนี่ย ผมให้มากกว่า 95% ที่จะตอบโจทย์คนที่หายางในโจทย์นี้ แน่นอนครับ มันเป็นยางสาย touring ที่ค่อนข้างนุ่ม การควบคุมหรือ handling เนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและมั่นใจ ไม่ว่าเป็นการขับไปบนทางตรง การรักษาเสถียรภาพตัวรถ หรือการเข้าโค้ง ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความเงียบนะครับ Bridgestone Turanza T005A เนี่ย ก็เป็นยางที่เงียบในระดับต้นๆของกลุ่ม เมื่อเทียบกับยางในรุ่นเดียวกันใน segment เดียวกัน แต่ผมอยากให้ข้อสังเกตนิดเดียวครับว่า character ของยาง Bridgestone เนี่ยมักจะมีเสียงในย่านความถี่ต่ำเนี่ยเล็ดลอดให้เราได้ยินอยู่นิดนึง ถ้าใครไม่สังเกตก็อาจจะไม่รู้หรอกครับ แล้วก็อาจจะ happy กับยางชุดนี้แน่นอน อันนี้อาจจะเป็นจุดติเล็กๆเพียงนิดเดียว และถือว่าเล็กมากเมื่อเทียบกับการรีวิวยางรุ่นอื่นๆที่ผ่านมาในรายการครับ ในเรื่องของการเกาะถนน ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนแห้ง พื้นถนนเปียก พื้นคอนกรีต พื้นซีเมนต์ เรามีการทดสอบในทุกสภาวะอย่างที่บอก 3 ฤดูมาแล้ว ผลปรากฏว่า ยางตัวนี้มันยังคงความดีความชอบของมัน ในการเกาะถนนทางตรง ทางโค้ง ใช้ความเร็วต่ำใช้ความเร็วสูง มันค่อนข้างที่จะเอาอยู่ จุดดีของยางชุดนี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกมั่นใจในการควบคุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งในขณะที่เราใช้ยางชุดนี้มาประมาณ 30,000 กิโลแล้ว ก็พบว่าคุณงามความดีของมันก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปกว่าตอนที่เราได้รับยางมาใหม่ ๆ เลย แต่ผมบอกทุกท่านแล้วว่าการลงทุนซื้อยางชุดหนึ่งแลกกับความปลอดภัย กับคนที่คุณรักกับครอบครัวของคุณ ผมว่ามันคุ้มนะครับ แต่ก็ต้องเตือนสติทุกท่านกันเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่ายางเนี่ยจะเทพขนาดไหน แต่ถ้าคุณใช้ความประมาทไม่มีสติในการขับรถ คิดว่ายางจะเอาอยู่รถคุณจะเอาอยู่ เห็นมีมาหลายรายแล้วครับ ที่ไปพร้อมกับความประมาทต่างๆ เหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้กับช่อง Headlightmagazine ของเราด้วยนะครับ และมีช่องทางใหม่ที่จะมาแนะนำกับพวกเราคือ headlightmag.TikTok อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในนั้นด้วย พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้BurnBybas ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Burn by Bas.